สวัสดีครับ ผม Stick In Channel นะครับผม และในคลิปนี้นะฮะเราจะมาเล่น มายคราฟ หนึ่งจุดสิบห้า เอาชีวิตรอดนะฮะ ในคลิปนี้นะเป็น อี พี แรกนะครับ ที่ผมมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะยังไม่ทำอะไรนะฮะ เราอาจจะอาศัยถ้ำอยู่ไปก่อนนะครับ ในช่วงแรกๆอาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปตัดต้นไม้เลยนะครับ ขึ้นทางไหนได้ มันจะต้องตัดไม้เลยนะครับ เวลาเราเริ่มเกมมานะครับ เป็นประจำที่เราเริ่มมาเราก็ต้องตัดไม้นะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็ตัดไม้มาได้จำนวนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านบริเวณตรงนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างบ้านนะฮะ เห็นบริเวณตรงนู้นไหมฮะ มันเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ มีผึ้งด้วยนะครับ หนึ่งจุดสิบห้า มันจะมีผึ้งเข้ามานะฮะ ที่มันอัปเดตนะฮะ เดี๋ยวเราไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันเลย มันอยู่ในทุ่งหญ้าเปล่าฮะ ถ้าเป็นชีวิตจริงก็เรียกทุ่งหญ้าสวรรณา น่าจะใช่มั้งฮะ มายคราฟ แล้วก็เรียกว่าไบโอม นี่แต่มันเป็นหมู่บ้านร้างนะครับ ต้องระวังแล้ว มันอาจจะมีซอมบี้หลุดออกมา แต่ที่ผมอยากได้มากที่สุดคือเตียงนอนตอนนี้นะ เพราะผมยังหาแกะไม่ค่อยได้เลย อุ๊ย นี่ผมเจอที่นอนแล้ว โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านเราดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะอาศัยอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ บริเวณตรงนี้ ซึ่งจุดเกิดของผมจะอยู่บริเวณตรงนู้นนะฮะ แต่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็อยู่ตรงนี้ แต่มันก็มีตัวอันตรายนะฮะ มีซอมบี้อยู่ เราก็อย่าไปยุ่งกับมันนะฮะ เดี๋ยวขอทำโต๊ะคราฟนะฮะ แล้วก็กล่อง โอเค ตอนนี้ผมก็ได้กล่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับผึ้งนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขุดดินไปทำบ้านก่อน จริงๆ มายคราฟ นะ เราไม่ต้องสร้างบ้านก็ได้นะครับ เพราะปกติเวลาเราไปไหนนะฮะ เราแล้วมันมืดนะฮะ เราก็เอาที่นอนวางเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันเลย เราสร้างแค่นี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่นะฮะ ดินหมดเป็นที่เรียบร้อย ไปขุดเพิ่ม ผมเล่นจนลืมดูอาหารนะฮะ เดี๋ยวต้องคราฟดาบ ไม้สติ๊ก โอเค ได้เนื้อหมูมาแล้ว โอเคนะครับ ต่อไปเราจะคราฟเตาอบนะครับ เพื่อไว้ย่างอาหาร ตอนนี้ได้เตาอบแล้ว ทำการย่าง โอเค เดี๋ยวคราฟอาวุธหินเพิ่มนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย